มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะคะมีศักยภาพที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ แค่ก้าวออกจาก comfort zone เท่านั้นล่ะค่ะ และถ้าเราอยากจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆในระยะใกล้ๆตัวนะคะ ก็คือการเปิดใจเรียนรู้จากผู้คนรอบตัวเหล่านี้ล่ะค่ะ หนังสือพลังของคนแปลกหน้า The Power of Strangers นะคะ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่จะพาเราไปสำรวจถึงความสำคัญและพลังของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าในชีวิตประจำวันนะคะโดยเนื้อหาหลักเนี่ยจะเน้นไปที่ประโยชน์ทางด้านจิตใจสังคมแล้วก็สุขภาพค่ะ ที่มันเกิดจากการเปิดใจนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะ มาดูเนื้อหาคร่าวๆในเล่มนะคะ ข้อแรกค่ะ ข้อดีของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าก็คือมันจะช่วยลดความรู้สึกเหงา เพิ่มความสุข แล้วก็เสริมสร้างความผูกพันในสังคมค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพจิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ข้อที่สอง งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการพูดคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยมันจะสามารถลดระดับความเครียด เพิ่มความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน แล้วก็ส่งเสริมความรู้สึกที่เป็นความสุขด้วยค่ะ ข้อที่สาม ในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ผู้คนมักจะกลัวหรือระแวดระวังคนแปลกหน้าเนี่ยแต่เนื้อหาในเล่มนี้นะคะ เขาก็ได้นำเสนอวิธีการที่จะเปิดรับ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับการพบปะกับคนใหม่ๆค่ะ ข้อที่สี่ ในเล่มนะคะยังมีเทคนิคแล้วก็แนวทางรวมถึงกลยุทธ์ในการเริ่มต้นบทสนทนา การสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกับคนแปลกหน้าอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวอย่างแล้วก็เรื่องราวจริงจากบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่คนธรรมดาธรรมดาที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนของตนเองนะคะ ที่เขาได้สัมผัสแล้วก็ได้รับผลดีจากการเปิดใจสนทนากับคนแปลกหน้าค่ะ พลังของคนแปลกหน้าเล่มนี้นะคะ จะชี้ให้เราเห็นค่ะว่าการเปิดใจและสร้างความสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมที่อบอุ่นและก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ รวมทั้งช่วยให้เรารับมือกับความเหงาแล้วก็ความท้าทายในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเรากำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ พลังของคนแปลกหน้าเล่มนี้คือคำตอบค่ะ